พี่ปกติอยู่ตรงนั้นทุกปีอยู่นะ
ก็เห็นประทัดวิ่งเข้าก็ไปเล่นตลอด
ไม่ไม่ไม่ วิ่งเข้าไปที่อื่น แต่ว่าเราโชคดีนะคะถ้าเกิดว่าในช่วงของพวกเก้าวันนะคะเรามีสิทธิ์สำคัญในการที่จะถือศีลกินผักละเว้นในเรื่องของอาหารคาวนะคะแต่ว่ามากินผักแล้วก็กินอาหารที่บริสุทธิ์กินโปรตีนแทนตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะที่เขาบอกว่าเช้งนะเช้งเช้งนั่นแหละอ่า
ครับ อย่างตัวผมเองนี่ก็สิบห้าวัน
สิบห้าวันเลยเหรอโอ้สุดยอด
ครับ ครับโซลัสบอกว่าเอ่อลองดู
ลองดู
ห้าวันก่อนเริ่ม
อ่า
แล้วก็งดดื่ม
ค่ะ
ปกติผมก็มีการดื่ม
กินได้มีได้
มีบ้างแต่ว่าพอกินเจเนี่ยเราได้ถือศีลเราก็งดรู้สึก
ดีไหม
ร่างกายดีขึ้นนะ
ร่างกายดีขึ้นเลย
นี่ก็ผ่านมา
อ่า
สิบวันแล้ว
ค่ะ เราอยู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้าย
ที่บ้านที่บ้านบอกงดดีงดต่อเลย
ต่อไหม ต่อไหม
แหมสิบห้าวันทำได้
จริงจริงๆน่าจะต่อมาตั้งแต่นู่นนู่น
เขาเกี้ยวทางนะครับ
อ่าอันนี้ทีมของที่ไหนคะ ทีมของที่ไหนคะ
แต่ว่าเกี้ยวไปทางโน้น
หล่อโล
รอลง วันสุดท้ายหลอกโลใหญ่มากที่ใหญ่มาก
อ๋อต้องให้ทีขาดก่อน
ดูทุกปีนะส่วนใหญ่ที่ดูประมาณห้าวันหลัง
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อครับ
สี่วันแรกนี่แบบเตรียมตัวไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ห้าวันหลังเนี่ยโอเคพอได้เตรียมตัวบ้าง ค่ะ
เราจะเห็นธงมาแต่ไกลตรงนี้ก็
ใช่แล้ว เป็นสัญญาณสัญลักษณ์นะคะของขบวน ท้ายๆนะคะแล้วก็เป็นขบวนที่อยู่ด้านหน้าของที่อองไซเซ องค์เทพนั่นเองค่ะ หลายคนที่เข้าไปสักการะนะคะหรือว่าไปไหว้ขอพร ทำไมคนไทยนะคะ ชั้นในนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าถึงที่ออกหรอก
ครับ
นะจะมีเจ้าที่เนี่ยไปทำให้
เอ่อประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เอ่อผ้า ที่เอ่อผิวออก
ค่ะ
นะครับอันนั้นจะเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าห้านะครับเลขห้า
ค่ะ
คือผิวออกเนี่ยมีห้าห้าพระองค์นะครับ
ค่ะ นี่ตอนนี้ค่ะประชาสัมพันธ์ส่วนหลังนะคะวันนี้ไม่ใช่ส่วนหน้านะพี่อำนวยนะอยู่ส่วนหลังนะฮะดีเจโบกี้ด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดรอำนวยคุ้มบ้านนะดีเจโบกี้ สวัสดีค่ะ อ๋อ
ไม่มาลองขึ้นคันนี้ดูเหรอครับ
ไปก่อนไปก่อน
ไม่มีที่ไหน
อ้าวสวัสดีดีเจคณิตด้วยนะฮะโอ้โห รถคันนี้นี่รวมดาวเลยเนี่ย
รวมดาวจัดไปเราไม่ได้ธรรมดาเลยนะเพราะว่าที่ไหนมันรวมดาว
พวกชวนไปกันด้วยประจำ
ผู้การนะขอขอประทัดสักแผงครับ
อย่าอย่าเลยครับอย่าเลย
โอ้ เอาพูดกันหมดเลยนะ
นะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์ขอบคุณครับ
ก็ กับ
อ้าวค่ะ
พี่โป้มีเดียด้วยนะครับ
ทีโปรมีเดียก็แป๊ะก็แป๊ะโอเค
ตัวแปะของเรานะฮะ
สองร้อยปีค่ะเทศไทยภูเก็ต
สายบุญนะฮะทุกงานนะครับ
ขับเองด้วยนะขับเองด้วย
ทำเองด้วย
อ่าวันนี้ปีนี้นะคะฝากเทียนเต็กตองด้วยฝากเทียนเต็กตองด้วยฝากโครัสด้วยโครัสร่วมด้วยปีนี้ค่ะ
เดี๋ยว นะ
หลายคนงงนะทำไมดีเจปอนมาที่เทียนเต็กตองอ่ะ
ครับอาม่าเรียกแล้วนะฮะ
เอามาเรื่องแล้วเขาชวนไปขึ้นรถ
ก็ เรา เราชิงตัวพิธีกรอันดับหนึ่งของภูเก็ตมาที่นี่ได้นะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่อยากร่วมอยากร่วมบอกแล้วว่าทุกงานของถ้าเป็นอ่าพี่เฉาก๊วยแล้วเนี่ยขอมาเราจัดให้
ไม่ธรรมดานะ
เออ
บินไปงานโอระดับประเทศมาแล้วดีเจปอนนี่
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้มากี่แสนมาโอ้โห
โอ้ บางวันนะเยอะ
กี่แสนเม็ดละ
เฮ้ยไม่ใช่
ยกอมมา
ลูกอมเหรอ โอเค โอ้ตำรวจท่องเที่ยวของเราก็สุดยอดนะคะเราดูแลกันอย่างดีดูแลพี่น้องภาคประชาชนของเราอย่างใกล้ชิด
ปกติก็จะขี่จักรยานนะฮะทำไมวันนี้ขี่ไม่ไหวฮะ
จูงจักรยานสวัสดีโกโฮด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใครไปปล่อยลมเขา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อ เดี๋ยวยืมรถคันนี้หน่อยได้ไหมโกโฮ โอเคเลยเห็นว่า
เป็นตำรวจที่ดังในโซเชียลนะฮะ
โอ้ดังมากอ่า โอเคค่ะตอนนี้เริ่มจะอยู่ท้ายๆขบวนแล้ว เดี๋ยวเทียนเต็กตองของเราก็จะได้เตรียมตัวนะคะเคลื่อนตามเลยค่ะ
มาแล้วครับป้ายมาแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นซื้อสู่
ค่ะ
ลาบเด้งนะครับ จริงๆแล้วข้างๆซื้อสู่ก็จะมีช้างปุดจ้ออยู่เป็นช้างใหญ่นะฮะ
ใช่ค่ะ ครับใหญ่ก็คือคุณก็
อยู่ติดกันเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะก็จะเป็นขบวนของพี่หวังแล้วนะคะ พี่น้องภาคประชาชนนะคะที่ต้อนรับพี่หวังอยู่นะคะทุกท่านต้องนั่งลงนะคะ
ฝากฝากถึงทางนะครับนะฮะ
วันนี้เขาเก่งค่ะจังหวัดค่ะสทวัดเขาเก่งด้วยนะคะท่านอดีตนายกด้วยนะคะท่านสาโรจน์ค่ะท่านอ่าประมุขพิสิทธิ์ด้วยนะคะท่าน
เตรียมรับ
อ๋อสวัสดีค่ะโอ้โห อาจิตอาเจกสวัสดีค่ะนะจากคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะคุณธัญรัตน์อัจฉริยะชายด้วยนะคะเดินอยู่ในขบวนนี้ค่ะ โอ้ขบวนท้ายๆ พี่น้องภาคประชาชนนะคะถ้าได้ยินเสียงนะคะขบวนกิ้วอ่องจะมานะคะนั่งลงนะคะนั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะเพื่อความสิริมงคลของตัวท่านเองนะคะนั่งลงนะคะ ขบวนกิ้วอ่องมาแล้วนะคะสูงสุดแห่งองค์เทพนะคะองค์กิ้วอ่องค่ะนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะนั่งลงนะคะ พี่น้องทั้งสองฝั่งนะคะขออนุญาตนะคะ นี้ขบวนคิ้วออกมาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ พี่น้องทุกท่านนั่งลงนะคะที่อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะนั่งลงนะเดี๋ยวเข้ามานิดนึงเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวโดนรถ
องค์กิ้วอ๋อง สูงสุดองค์เทพ
สูงสุดขององค์พระนะคะองค์เทพนะคะคือขบวนคิ้วอ่องค่ะ
องค์กิ้วอ๋องไตเตเป็นอาเป็นอานทุกๆคนครับ พบสายโผปีเป็นอานครับ
นะคะพร้อมด้วย เดียว ต้องบอกว่าเป็นเสียงของทองนะคะนะคะของพี่น้องชาวภูเก็ตค่ะ นะตรงแล้วก็ คนที่ทำงานขบวนนี้ที่บอกว่าเป็นที่มาก
เรื่องออกแล้วนะคะเวลานั่งลงนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะผมกดทุกท่านนั่งลงครับ
ทางรถซื้อออกเยอะนะ แล้ว